Star Behind.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Star Behind สัปดาห์นี้นะคะ หนูนาพาคุณผู้ชมมาบุกกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงมนุษย์ล่องหน ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มๆวง Yes'sir Days นะคะ โดยได้ สาม พี่น้องตระกูลฉัตรบริรักษ์ บอย หน่อง ภัทร ซึ่งถือเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกของ สาม พี่น้องตระกูลนี้เลย บรรยากาศภายในกองจะสนุกสนานมากน้อยเพียงใดนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
คนเวลาเล่นอ่ะ ทำทำตลกตลก
รักมากอันนี้
อร่อยจริง อร่อยจริง
น่ารัก ไม่มืดวะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม สามสอง action ฟังมาเลย
ครับสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเราครับมนุษย์ล่องหนครับวันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ได้มาถ่าย MV วันนี้ก็ความพิเศษของ MV ก็ วันนี้เราได้ได้ได้รับเกียรติจากพี่น้อง
พี่น้อง
ฉัตรบริรักษ์อ่าคุณคุณบอยปกรณ์คุณหน่องแล้วก็คุณภัทรครับมาเล่น
อ่าใช่ครับ คุณน้องครับ ครับผม
MV ให้พวกเราครับก็ อยากบอกว่าต้องลองติดตามครับสำหรับสาวๆเพราะว่าเมื่อกี้ผมนั่งดูหน้ามอนิเตอร์ครับขนาดเป็นเป็นผู้ชายเออเฮ้ยพี่เขาหล่อจังเลยเนาะ
อืมน่ารัก
สุดยอดครับต้องลองดูครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ร่วมงานกับสามพี่น้องตระกูลฉัตรบริรักษ์เนี่ยค่ะ
ครับก็ก็ จริงๆเหมือนกับว่าคราวที่แล้วเพลงที่แล้วเราเหมือนเกือบเกือบจะได้ร่วมงานกันแบบแบบนิดๆแบบเฉียดๆเพราะว่าเราก็
อ่า ใช่ครับ ไปเล่นเพลงประกอบให้เขาครับผม
ร้อง อาเพลงประกอบละครที่ที่พี่บอยปกรณ์เล่นนะครับก็แต่เพลงนี้ก็เลยพี่ฟองเบียร์ก็ด้วยด้วยความที่พี่ฟองเบียร์รู้จักกับพี่บอยปกรณ์อยู่แล้วก็เลยชวนมาเล่นเลยครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับเมื่อกี้ก็เจอกันก็เคยเจอกันบ้างอยู่แล้วก็เลยทักทายกันก็น่ารักครับน่ารักทุกคนเลยครับ
แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นสามพี่นี้ด้วยอะคะ
ก็สำหรับสำหรับทำไมเพลงนี้ต้องเป็นสามสามหนุ่มนี้ก็เหมือนกับว่าด้วยความที่ เนาะเขาเป็นครอบครัวที่หน้าหน้าตาหน้าหน้าตาดีอ่ะหน้าตาหล่อน่ารักแล้วก็เหมือนกับว่าแล้วเขาก็ยังโสดอยู่เราก็เลยชวนเขามาเล่นแล้วด้วยความที่
อ่า
เขาสนิทกันเป็นพี่น้องกันความความน่ารักของเขา เขาน่าจะถ่ายทอดออกมาเพลงนี้ได้ดีครับ
อ่า
ค่ะอยากจะให้ฝากซิงเกิลเพลงนี้เลยค่ะว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สำหรับสำหรับเพลงมนุษย์ล่องหนนะครับก็ MV นี้จะได้ชมกันวันที่ ยี่สิบเก้า
เก้า
กรกฎาคมนี้นะครับก็แต่ว่าเพลงเราจะปล่อยวันที่
สิบแปดครับ
สิบแปด ครับ สิบแปด จะได้ฟังกันก่อนครับก็ยังไงอย่าลืมติดตามนะครับฝากด้วยครับ
อย่าลืมดาวน์โหลดด้วยนะครับ
อ๋อใช่ครับยังไง ก็ดาวน์โหลดได้ที่
ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าครับตั้งแต่วันที่สิบแปดไปดาวน์โหลดได้เลยครับผม ไอจูนด้วยนะครับก็ดาวน์โหลดได้ครับผม
อ่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมถ่ายทอดในมิวสิกวิดีโอมนุษย์ล่องหน
ครับผม
อ่าค่ะ
ครับผมก็วันนี้พวกเราสามคนนะฮะมาถ่ายทำ MV ตัวใหม่นะครับของวง Yes'sir Days ครับเพลงมนุษย์ล่องหนนะฮะเป็นไงครับภัทร
ก็ดีครับสนุกดีเพราะว่าได้มาทำงานด้วยกันปกติอยู่อยู่บ้านเนี่ยก็เล่นเป็นปกติอยู่แล้วพอมาทำงานด้วยกันก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่นะเพราะว่าปกติก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ่าฮะน้องครับ
ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกัน MV เป็นครั้งแรกด้วยครับผม
ครับของผมก็สนุกดีครับเพราะว่าวันนี้ MV มันแบบไม่ได้เป็นแนวซีเรียสมากนะจะเป็นแนวแบบว่า เอ่ อมันมันใช่มันจะเล่าเรื่องของผู้ชายสามคนที่เป็นคนโสดอะไรเงี้ยพอเห็นคนอื่นเขามีแฟนก็แบบหมั่นไส้อยากเข้าไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ที่เห็นว่าได้ไปแกล้งสาวๆด้วย
ครับผม ก็คือเพราะว่าในเรื่องเราสามคนเนี่ยเป็นคนโสดใช่ไหมฮะตัวจริงก็โสดนะอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอเห็นแบบผู้หญิงหรือว่าใครที่เขามีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากเข้าไปแกล้งเขาสนุกสนุกเพราะว่าเหมือนกับในเรื่องเนี่ยเรามี นาฬิกาที่หยุดเวลาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้อยากจะให้ฝากผลงานชิ้นนี้หน่อยค่ะ
ครับพวกเราสามคนนะขอฝาก MV ตัวนี้นะครับวง Yes'sir Days นะครับผมเพลงมนุษย์ล่องหนครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับผม
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ อ่ะมองกล้องไว้กระพือหนึ่งสองสามกระพือ อย่าบังเขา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 อย่าบังอยู่ข้างๆเขาอย่าบังเขาอย่าบังเขาอยู่ข้างๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงมนุษย์ล่องหนที่หนูนาได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของพวกเขาและอยากติดตามผลงานของพวกเขาแล้วแล้วก็เร็วๆนี้เราจะได้ชมพร้อมกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับช่วง Star Behind ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ